ครับสวัสดีครับพี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนทุกคนนะครับพบกับผมนะฮะพี่จ้าสำหรับวันนี้บ่ต้องอย่างมากมายดอกพี่น้องมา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  โอ้น้ำลายแตกพี่น้องมึงครับผม โอ้สุดโซดเลยนะ หืม บอกแล้วน้ำลายแตกพี่น้อง มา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  บ่ต้องอย่างมากมายดอกข้าวเหนียวฮ้อนๆคือเกามือนี่ นะ ซ่อนผักกับเท่าที่เห็นครับผมนะโซกเล็ก สดๆเลยมือเนี่ย เอามาจากโรงนะโรงชำแหละ อืม ทำยังไงตุยเข้าไปพี่น้อง พี่น้องมึงกับผม อืม ไม่ต้องอย่างมากมายดอกแซ่บ โอ้ เออ คุณลงคนถามมาพี่จ้ากินไม่ได้ยังไงวะ คนมันมัก <laughs> คนมันมักกินอาหารประเภทนี้ครับผม อืม อืม สำหรับเมนูประเภทนี้นะครับพี่จ้าบอขอแนะนำนะครับให้ พี่น้องผู้ที่บ่เคยกินนะครับหรือน้องๆหนูๆที่บ่เคยกินไปกินตามได้พี่น้องบ่แม่นว่าเห็นพี่จ้ากินแล้วอยาก อืม ถ้ากินต้องไปขวากันเด้อ นะครับผมบ่แนะนำนะ มันพักมักไผ่มักมันนะพี่น้องเนาะสาวิจานี่มักแบบนี้ มันได้อรรถรสในการกิน ว่าง่ายๆกับแซ่บมันแหละอืม แล้วแต่คุณมัก อันนี้เป็นงัวนะพี่น้องบ่เป็นหมู <laughs> อ้าตัว อืม ปาโถ โอ้พี่น้อง ปาโถกินยามใดนะครับกับแซ่บยามนั่นสำหรับเมนูซกเล็ก ซกเล็กเนื้องัวครับผมนะเป็นงัวสดๆจากโรงชำแหละครับผมนะบ่ต้องอย่างมากมายดอกโอ้ เผ็ด บักพริกกับเผ็ด พริกป่นในเผ็ด เมนูแบบนี้นะครับผักต้องหลายๆนะครับเพราะว่ามันสีซอยเรื่องของอรรถรสนะครับในการกินได้ครับผมนะกะที่พี่จ้าแนะนำไปนะครับกับเมนูแบบนี้นะครับบ่แนะนำสำหรับผู้ที่ บ่เคยกิน นะครับบ่เคยกินแต่ว่าหากอยากลองกิน นะกับบ่มีอย่างดอกครับมันสิแซ่บ <laughs> นะมันสิแซ่บนะครับอย่าไปลองกินเด็ดขาด นะกับบ่ต้องอหย่างมากมายเด้อพี่น้องนะครับกะ จังไหนก็ต้องขอขอบคุณคือเขาครับผม ขอบคุณพี่น้องทุกคนทุกคนนะที่ติดตามที่สนับสนุนกันขอบคุณหลายๆนะครับบ่มีอย่างไปตอบแทนของพี่น้องนะครับนอกจากความม่วนซื่นโฮแซวเฮฮาปาร์ตี้แต่ละมือแต่ละเวนคือเขานะครับสำหรับคลิปนี้ที่ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ก็มาพบพ้อกันนะครับมื้อหน้าว่าจะมีเมนูอย่างแซ่บๆแบบนี้มานำเสนอให้พี่น้องได้ แซ่บได้อื่นน้ำลายมือก็ล่ะนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวจากลาพี่น้องเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ